สบายดีจ้าบดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้สิไปหุงหมอพี่น้องให้กะหน้าเผาเฮือนกับลูกสาว บ่ได้ให้เพิ่นไปนำดอกเพราะว่าบ่ได้อันบ่ได้พามื้อนี้ สิไปให้หมอตรวจ ซื่อๆพี่น้อง ให้สาวแปงพาไป บ่ฮู้เพิ่นแล้วหรือยัง เฮ็ดหยังนะ
อันนี้เด้อพี่น้องเด้อตัวเด้อ เฮ้ยปิดก่อน ตูดมันเข้ากัน
ขึ้นรถแล้วพี่น้องสาวแปงพาไป อ้าวเงียบมิจดี
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สาวน้อยขาดบ่ได้คนนี้ต้องเอาไปนำ กะหน้าว่ามีแต่เอาเอาให้เพิ่นอยู่กับอยู่เพื่อนกับลูกเด้อพี่น้องเด้อ
หอดมือมันจังไป
ฮอดมือจังไป
หอดมือก่อนกันนะ
อันนี้เขาไปตรวจท้องซื่อๆมาเพิ่นกะ เพิ่นก็เห็นคือเก่าแหละพี่น้องให้ใบโกหั่นนะ
ให้ฮู้ว่าวันใดคลอดเนาะ
แม่นเลย
อะไรหยังวันใดสิผ่าได้นะเนาะ
อืม
มือได้สิพามือได้สิบ่พา
เฮาได้เป็นคนไปนัดหมอเดี๋ยวนี้
อันเฮา บ่แวเอาเสาหมวยบ่
ฮะ แว่ก็แว่ได้
แวเอาเรานำเนาะเพราะหยังเพราะว่าเราอะนะกับท่านหมอเด้
เดี๋ยวเรานะ เฮาบ่ได้จื้อทางได้
เออเฮาก็บ่ได้จื้อคอยฮู้อยู่ทางอ่ะ
เออ ว่า
ฮู้อยู่ครับแวเอาเราหั่นแหละ เอออันนั้น โอ้เรากาเกียมอยู่กันนะ
พากันมาชวนสาวหมวยไปนำเด้อพี่น้อง มาหอดเรือนสาวหมวยเหรอ แล้วละบ่ทางนี้นะ แพง
ไปซื้อนะแม่ลูก
แพง เฮ็ดยังปิ้นน่ะนะ ทางตัว
ล่างสวยล่างบวง
นั่งทากันพี่น้องแป๊บหนึ่ง
กินเหนียวดิ
แล้วเลยเด้อคนงามเฮากับพี่น้อง
สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคน
คนงามกับแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็สิพากัน
อ่า
ไปหาหมอสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้อง
มีแต่ผัวงามแล้วทางหน้าให้งามแล้วมา ปูบูเปิ่นเบิ่นอยู่
พูดแล้วพูดแล้วเพิ่นเวิร์นอยู่เลยสาวหมวยพี่น้อง
ไปหาหมดหาหมอเนาะอาบน้ำอาบในก่อน ลูกเอ้ยแม่สิพาทาอ้นไปเด้อไปลูกมา
มันก็สองสาวพี่น้อง <laughs> สองสาวได้บ่มีอันบ่มี
อะไรเดียวกันเลยโอ้ย
บ่มีผัวมานำนี่เป็นผู้สาวได้สองคนนี่
คือส่งสีเดียวแท้
เออ นัดกันใส่บ่เดี๋ยวนี้
อะไรครับรวมมูลนิพัฒน์
เออ
ถามเลยว่าจ้ะ อันนั้นที่เข้าหาหมอเลยเด้อจ้าพี่น้องแม่น้อยผ่านได้มาเป็นมือ มือกล้องให้นางอ้น มันคือคลินิกทันหมอพี่น้อง ยืนสุรุ่ยสุร่ายกันอยู่นั่นนี่แหละ ท่านหมอเพิ่นฮักมาเลิกธุระอันเลิกงานเพิ่นมาจากโรงหมอ วันนี้นะ
เอาแล้วนะเปิด
ไป เอาก่อน ที่เขาอนุญาตถ่ายนำเพิ่นให้ดอก
เคยแล้ว
แม่น้อยก็ยังบ่ได้เข้าไปทางในนะพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปทางในนำกันกับสาวมวย แม่
ไม่ออกเลยมาขับมา
น้องอ้นก็ได้เข้าเข้าห้องแล้วพี่น้องเด้อ
หายใจฝืด
เข้าห้องน้ำไปถ่ายสิ่นก่อนเพิ่นให้นุ่งสิ่นแล้ว อันเพิ่นจะเข้าไปเอโกจ้าเพิ่นได้ถ่ายสิ่นเด้อพี่น้องเด้อแล้วกุ้งนุ่งสิ่นออกมาแล้ว เอากระเป๋ามาแน่
ฝาก
เข้าห้องไปเอโกเด้อพี่น้อง เข้าห้องเพิ่นสิให้ถ่าย
บอกไปถ่ายแล้วเนี่ย
ฮะ
หาถ่ายนอก
ถ้าใครอยู่นอกเนาะ มาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าจังไดแน่ท่านหมอน่ะ
ผ่า ผ่าได้แล้ว นั่น
มาเลย หืม
พาได้หรือบ่
แล้วผ่าได้แล้วบ่
หืม อืม
มื้อใดแล้ว
บอกว่าวันที่สิบสองอย่างสิคะ
เออ
แล้วก็บอกผ่าแล้วบ่มื้อนี้มันเป็นอะไรบ่
พักได้ ของก็เช้าสองผู้แรกมือสันวันดีเด้
เอาเลือกเอามือดี
เลือกเอามือดีเด้
มื้อนั้นมื้อนี้
น้ำข้าวปลาแห้งแล้ว
เอาเราดู
นี่นี่มื้อนี้
ข้าวปลาหน่อยแล้ว
นี่ เอานะ
ฮะ
หมอว่าจังได๋ซะอ้น
จงไว้เฮ็ดหยังเลย
พอไปจมมือนั่นนะ
โอ้ย
คือว่าลูกสิกิน น้ำข้าวปลา น้ำข้าวปลาแห้งก็แล้ว
แน่บ่ได้กับ
เอา แห้งก็ได้
นี่
มันบ่ไม่แล้วนะ ว่าแล้วนะ
โอ้ยแม่นล้นแล้วเป็นทิศที่เช้าสองเด็กน้อยอยู่ในท้องเนาะ
มันสุกนะ
ผ่าซะนะ ท้องแล้วมื้อนี้ก็มื้อดีนะดีนะปากก็ดีเบิดมันบ่มีหยังดอกมันดีเบิดมันสิคูณก็คูณนะเสื้อละสาว
เล่าดูอัน
ผ่าซะ
น้ำเข้าปลาแห้งเนาะ
เดี๋ยวเราจะออกมาเราดูเรื่องค่ะค่ะค่ะ
เออ
เออ เขาจะให้จัดการหมดแล้วแล้ว
ห้าล้านเอ้ย
เออเฮ็ดโลด อืม
เอาแล้วนะ
เฮ็ดโลดนะเอ้ย
เพิ่นเฮาเนาะเพิ่นสบายใจ
ความปลอดภัยเฮามีเลยอย่าเฮ็ดโลด
สาวแป๋งกับสาวมวยมานั่งกันอยู่นี่แม่น้อยเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ
ผ่าซะ เออเด็กน้อยมันกินน้ำประปาซะเอาแบบสิจงไว้
หมอว่าผ่าได้แล้ว น้ำเข้าปลาแห้ง
เจ้าละเรื่องมื้อนั้นมื้อนี้นี่ลอยอยู่
เออมาออกมา
ท่านหมอเพิ่นก็ได้ออกมาสิได้นั่งโอ้นั่งลมกันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs>
แนวใดเจ้าจะปาดบ่
อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยปรึกษาหารือเป็นวันจันทร์เนาะ
มีแต่ มื้อนั้นหั่นละให้เอา
เป็นวันจันทร์
เอาอีโก้นี้กับใบฝากท้องไปยื่นเด้อไปยื่นวันอาทิตย์แล้วตอนเช้าก็เข้าไปโลดนี่เราเราโทรหาข่อยก่อนก็ได้
มันนั่งดี
ตัวเก่าบ่ใส่ก็ยานมมาได้นะ
เด็ก
เอานมให้เพิ่น
เอาตัวนี้บอก
เจ้าหมวยเป็นมือกล้องเด้อพี่น้อง
อืม ใบฝากท้องเจ้าของหมอเด้แต่ก็ใส่ใส่ตัวนี้ตัวตัวเก่าบ่ใช้ตัวอันตัวเอโก้ตัวเก่า
มาตรงใหม่เลย
สำมะโนครัว ซื้อมา
สำมะโนครัวเนาะกับบัตรประจำตัว
แม่นสำคัญแม่น
สำมะโนครัวแล้วก็แล้วนะบัตรประจำตัว
มันลงครัวแล้วก็แล้ว
ไปคือเบิ่งเด้อคันจะเปลี่ยนใจอย่าพามื้อนี้เราโทรมาไวๆเด้อบ่ซั่นบ่ทันได้เด้อ
เอาเออ โดยโดยโดย
คันจะเปลี่ยนใจเราเรา
คันเปลี่ยนใจภายในมื้อนี้ถ้าบ่เปลี่ยนก็เป็นวันจันทร์วันอาทิตย์เฮาเข้ามากาเกียมเนาะ
มื้อมื้อใดก็ได้นะมื้ออื่นก็ได้นะ
โดย
มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อเนินมื้อใดก็ได้สิเอามื้อนี้ก็ได้สิเอามื้ออื่นก็ได้เด้อเข้าใจบ่
โดยโดยโดยเข้าใจเลยท่านหมอ
เอาวันจันทร์นั่นแหละโอ้นั่นนะเนาะวันจันทร์
เอาเอาก็ยังเออมีแต่ว่าเมื่อตัดสินใจอยู่เฮือน
เรา เราก็ให้อันตัดสินใจเบิ่งก่อนเนาะ
เออ
เดี๋ยวเราเมื่อกับปรึกษาผัวเราก่อน
เออ เออ
ใจเย็นใจเย็นเอาแถมเงินคนมันแถมนมให้
แถมนมให้ให้คิวให้คิวแม่นเพิ่นแถมนมบัดเด็กเกิดหั้นนะ
ว่าเกิดเอามาพร้อมเลยเพื่อว่า
เบอร์หนึ่ง
เบอร์เบอร์โทรศัพท์
เจ้าบ่มีนั่น
ของเด็กน้อยวัน
เจ้า ขอเบอร์โทร
ของเด็กน้อยให้คิว
ขอโทรหาได้
ได้เกิด
โทรหาได้
เบอร์กี้นี่ได้โทรใส่อันด็อกเตอร์หั้นเด้
เบิ่งเด็กน้อย
เอาใหม่วะ
เอาเบอร์โทร
มันคือมันปุบปับนะ
ตกใจ
ตกใจ
<laughs> โอ้ยเข็ดแล้วนะย่านอิหยังเนาะแต่ขนาดกระเจ้าอันเขาปาดลูกมันเรื่องธรรมชาติขนาดกระเจ้าอันนั้น
เก้าเจ็ดสาม
ศัลยกรรมหน้าศัลยกรรมแบบอันน่ะบวมเบิดเขายังเฮ็ด
หกสี่สอง
ย่านหยังวะ
สี่สองเจ็ด
เสียไปไปเมื่อกันเสียได้ไปได้กันเอากัน
โอเคเนาะ
อ้าวสัตว์บอกปากสีขาวๆเลย
จ้า ปากใหญ่เท่าไหร่
อุ้ยย่านหยังได้บัดออกมาบัดโอ้ยเมฆเอ้ยเมฆเอ้ยเลย <laughs> มันสิดีใจบ่ได้หน้านะมันออกมานะ
ใจละลายเด้อล่ะ
โอเค
หมอหมอแม่โทรหาเพิ่นบอก
โทรหาเพิ่น
แม่ไปเอากัน
เนาะ
เอ้า
ปัจจุบัน
<laughs> แม่น้อยก็ตกใจแทนนี่แหละบ่นะ
เดี๋ยวสั่งมาตั้งมาสั่งมาตั้ง
คันย้อนมาขึ้นตีนเดียวได้หกสิบโล
ค่อยสั่งแล้วค่อยค่อยสั่งแล้ว
เจ็ดสิบปลายโลก่อนนะ
หกสิบสี่ค่อยสแปงสี่สิบปั๊บแล้วเนาะ
แบบอันเขาส่งให้เด็กน้อยเปิดมาใหม่
ไป
เพราะอันนี้เขาซื้ออยู่
บอสั่งมึงด้วยฮะเอาออกยามันหนักน้ำนี่
ลองลอง เอาลองดู
ข่อยบ่ได้เห็นเด้อเจ้าเบิ่งข่อยได้
เออเหยียบเหยียบไก่น้อยก็ตาย
หกสิบปลาย
หกสิบสาม
โอ้ยังรุดข่อยโลนึงข่อยหกสิบสี่ขนาดบ่ถือปลา
รุดหาขีด
<laughs> รถหาขีด โอเคพี่น้องจะได้เมื่อไรเด้อวันนี้เด้อ ไปพี่น้องจะได้ออกเมื่อไรได้บัดนี้แต่เฮือน
ปรึกษากัน
โอ๊ย ยังตื่นเต้นอยู่พี่น้องหมอว่ามื้อนี้ก็ได้ว่าท่าน
น้ำเข้าป้าแห้งแล้วหมอบอก
แห้งแล้วเนาะ
รถได้รถได้
รถได้แฮงกี้มามา
ไปทางป้าน้อยผู้ลูกล่ะไปทางป้าน้อยผู้ลูกไปขึ้น
เอาหยุดไปก่อนเลย
เอาพี่น้องขึ้นมานั่งในรถเด้อเด้อแบบ มันหมอว่าพามื้อนี้ก็ได้หากเจ้าของยังตกใจอยู่นะแบบ
ขอทำใจก่อน
อืมขอทำใจก่อนยัง
ขอทำใจขอคิดมา
อันนี้แหละความหมาย
กะหน้ากะบ่ได้มานำแล้วก็ไปคุยกับผัวก่อนพี่น้อง
ก่อน
ถ้าว่าเราเมื่อเฮือนเนี่ยเราทำใจปรึกษากับผัวแล้วก็โอเคมากอะมามา
อืม
แม่นบ่อ้น
แม่นแหละเพราะว่าเฮาก็ได้
อ่าเห็นบ่เราตกใจเดี๋ยวนี้นะความหมายคอย
เรื่องเงินคำเฮาก็ได้ จ่ายเพิ่นเรียบร้อยแล้วค่าพาค่าหยังเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่
เมื่อปรึกษาผัวเบิง
หมอมีแต่ว่า
เมื่อทำใจคันว่า
นั่นแหละ
มื้อนี้ก็ได้
อืม
มื้ออื่นก็ได้ มื้อใดก็ได้
เราเข้าห้องผ่าตัดผัวเราต้องเซ็นแม่นบ่
เพราะว่า
เจนมอ
น้ำเข้าป่าเฮาก็
เซ็นมอบ
แห้งแล้ว
เริ่มแห้ง
ผัวเรา
มันแห้งแล้วเพิ่นก็เลยว่าพามื้อใดก็ได้
ได้
มื้อนี้ก็ได้หั้นนะ
ได้คันชื่อว่าผัวบ่ได้สำมะโนกับเขาแต่งงานกันเด้
เอออืม
ก็ผัวเราแหล้วเป็นผู้
นี่ พี่น้อง
ผัวเราและเซ็นมอบ
ยั่งยืนอ่า
ผัวเซ็นคักแน่
ยั่งยืน
เช่นหมอก
ได้เข้าห้องผ่าตัด
เซ็นมอบไหนเข้าห้องผ่าตัดเป็นหยังมาเพิ่นพัดว่าไผมอบให้เจ้าเนาะคนเจ็บคนนี้เนาะเพิ่นก็บ่อยาก
อืม อืม
อืม
รับแล้วเนาะสแปงเนาะ
หันแหละ แล้วก็น้าก็บ่ได้มานำซ้ำ
บ่บ่เป็นหยังมีแต่นางอ้นจะเมื่อปรึกษาผัวเด้อล่ะเด้อ
แม่น ไปเฮาก็เลย
จะเมื่อปรึกษาผัวว่าเขาให้ข่อย
เออ
ได้ได้ก็นำเขาคิดอีต้นลูกในท้องน้ำเข้าป้าน้ำหนักมันก็เนาะโอเคแล้วน้ำเข้าป้าก็แห้งเลย
คันว่าโอเคนั่นแหละ ได้เลยเนาะบัดนี้ก็ แล้วก็มาแต่เข้ามาก็ทันแล้วบ่
เข้ามามื้อนี้เลยคันเว้าแล้วก็มื้ออื่นจะก็จึงว่ากันเนาะแบบเฮามากาเกียมคือเพิ่นว่าเพื่อกวดโควิดพี่น้องเอ้ยคันบ่กวดเพิ่นบ่ผ่าให้เด้ เพิ่นก็บอกแล้วเนาะนั้น
สองชั่วโมงเพิ่นได้กวดโควิดกันเนาะ
ก็ได้ครับความหมายเพิ่นต้องกวดกฎระเบียบเพิ่นเนาะ
ต้องกวดแล้ว ญาติว่า มีหยังโควิดโคหยังนี่เพิ่นก็เว้าทันอยู่ดอกไปเฮากลับไป
อืมแม่นๆไป
เนาะ
โอเคโอเคจ้ะพี่น้องแนวนั้นแหละเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นได้เฮาก็เป็นคนเจ็บเพิ่นแล้วคนไข้เพิ่นแล้ว
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเพราะว่า <laughs> ให้แม่ปุ่งดำใจก็เด้อพี่น้องเด้อ ยังตกใจพี่น้องเลย
ฝากข้าวแล้วเพิ่นนึกว่าน้ำมาแห้งแล้วเอาว่าไปล้างในก็ได้
หมอว่าเอาพามื้อนี้ก็ได้ได้หมอว่าก็เลย มันคือแบบคันปุบปับก็คือว่าปุบปับนะมันก็เลย
เฮามาก็แต่เดือนหลัง
เดือนหนึ่ง
เฮามาก็แต่เดือนหลังมันก็เดือนหนึ่งเลยเนาะ
ตกใจแฮง หมอว่า ให้อันอันนี้ใจเย็นๆซะก่อนว่าให้ไปคิดทบทวนซะก่อนแล้วจังมาบอกหมออีกเทื่อหนึ่งเพิ่นก็ให้เบอร์เบอร์หยังเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง เอาขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อที่เป็นกำลังใจให้แม่ปุ่งเด้อจ้าเด้อ รอชมร้านนำกันเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้า